นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะอีกบริการหนึ่งของ MC อันนี้คือลูกค้าส่งมาให้ทำตู้นะครับ แต่ว่าเพิ่งได้ของมาเดี๋ยว ให้เจ๊กุ้งแกะและให้เจ๊กุ้งอธิบายถึงว่าทำไมถึงจะต้องให้ MC ทำตู้
ค่ะ ก็เราคุยกันแล้วนะคะ กับ ลูกค้าอยู่เขาใหญ่
อยู่เขาใหญ่
ค่ะ ก็คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็นัดที่จะส่งกันมา
อ่าฮะ อืม
ก็คือคุยกันได้2 วัน แกก็ส่งของมาเลยนะคะก็ลูกค้าก็ดูเลยนะคะ
อืม
ของเพิ่งได้รับวันนี้
ของเพิ่งได้รับวันนี้นะ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตู้ในลักษณะตู้เก่าแล้วเราจะตอนแรกลูกค้าถามว่าจะซ่อมได้ไหม
อ่า
เราก็บอกว่าตู้ถ้ามันบวมแล้วด้วยไม้อะมันซ่อมไม่ได้หรอก มันต้องทำขึ้นใหม่
เออ ต้องทำขึ้นใหม่
นะคะ
ซึ่งเจ๊กุ้งก็ ตกปากรับคำไปทั้งที่ก็ยังไม่เห็นว่า
ยังไม่เห็นของ
ยังไม่เห็นของนะฮะ
ใช่ปกติจะต้องมีมาให้ดูหน้าร้าน
อ่าฮะ
นะคะ ว่า
อ่า
มันสภาพเป็นยังไงสภาพมาเป็นยังไง
อ่าฮะ แล้วนี้เจ๊กุ้งรู้ป่ะเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ยตั้งแต่แรก
ไม่รู้ด้วย นี่ไงยี่ห้ออะไรเนี่ย
อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ยี่ห้อนี้ไม่รู้จักอ่ะ
ต้องระวังค่ะ ต้องระวังด้วย
อืม
ตู้พวกนี้ถ้าเป็นตู้ของบริษัทนี่ ใจเขาใจเรา
ไม่ทำไมเขาถึงทำอ่ะเจ๊กุ้งผมก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยอ๋อมันบวม เนี่ยมันบวมอันนี้มันไม้อะไรเจ๊กุ้ง
นะคะ มันเป็นไม้ MDF หรือเรียกว่ากระดาษอัด
อ๋อ
ซึ่งพอมันโดนน้ำมันก็เกิดความชื้น
อ่า อ๋อ
นะคะ ตรงเนี้ยสำคัญ คือไม้พวกนี้มันจะโดนความชื้นไม่ได้เลย
อ่าฮะ
มันก็เกิดการบวมแล้วมันก็จะปริออกมา
ดูดิ อืม
มันจะปริและแตกออกมา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม้พวกเนี้ย เขา มันเป็นของต่างประเทศอะนะแล้วมาอยู่ในประเทศไทยทั้งประเทศไทยนี่เจอทั้งร้อนทั้งโอ้โหอากาศอบอ้าวชื้น
ใช่ของต่างประเทศ ใช่ค่ะ อันนี้ใครรู้ช่วย บอกทีนะคะ
เออฮะ
พอดีเราไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไร
เออ
เราไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไร
ไม่แล้วเขาคือเขาชอบเหรอเจ๊กุ้งเขาถึงมาทำเนี่ย
ใช่
หมายถึงว่าเขาชอบเสียงอย่างนี้เหรอ
เสียงดีอะค่ะเสียงดีเสียงดีแต่ถ้าให้เดาเนี่ย
เออผมก็งงมากเลยอะ
คิดว่า จะต้องแพง
เออ
การซื้อมาเป็นชุดในลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นชุด home theater
อืม
แพง
อ่าฮะ
พอมันแพงเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกค้าก็จะพยายามที่อยากจะเก็บตู้เอาไว้
อืม
ก็หาร้านที่ทำตู้ให้เหมื
อืม
อนเดิม
อืม
นะคะ การทำเหมือนเดิมเนี่ยยาก รู้ไหมทิปว่ามันยากยังไง
อืม อืม
การที่เราจะต้องเฉียงให้เหมือนกัน
อืม
45 องศา และอุปกรณ์ที่มันจะต้องแงะขึ้นมา
อืม
เราจะต้องระวังเป็นอย่างมากเลย
อืม อืมใช่
การระวังของเราเนี่ยคือ จะไม่ได้รีบทำแต่เราจะค่อยๆแกะ
อืม
เราอาจจะมาแกะข้างหลังก่อน เพราะว่าการแกะข้างหลังมันทำให้เสียหายน้อยที่สุด
อืม อืม
การแกะข้างหน้าจะยากที่สุด
อืม
เราก็จะแกะตั้งแต่ข้างหลังไปก่อน
อืมแต่ดูแล้วตู้อันนี้น่าจะ รื้อข้างหน้าเจ๊กรุง
ใช่ การที่เราให้เขาส่งกลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราจะต้องมาดูว่าข้างในเนี่ยเขากั้นไม้อะไรไหม
อืม อืม
เราจะต้องดูให้มันเป็นสเปคที่เหมือนเดิม
อืม
เพียงแต่ว่าไม้เนี่ยเปลี่ยนเป็นไม้อัด
อืม อ๋อเป็นไม้อัด
เปลี่ยนเป็นไม้อัดแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็จะให้เสียงที่ถามว่าแล้วเสียงมันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่
อืมฮึ อืม
มันไม่เกี่ยวกันหรอก
อืม
มันก็ขึ้นอยู่ที่ลำโพงแล้วก็ power ละ
อืม อืม
แต่เนี่ยไม้เนี่ยเป็นไม้ที่หนาเท่ากัน
อืมอันเนี้12 มิล น่าจะใช่นะ12
ใช่
มิล
12ใช่ 12 มิล
เออ 12
แล้วข้างในอ่ะเราต้องดูว่าเขากั้นยังไง เขาใส่ network
อ่า อ่า
เราก็ต้องประกอบให้เขาพอเราทำตู้เสร็จเราก็จะประกอบให้เขา เขาถามว่า
อ่าฮะ
PVC เนี่ยสีนี้มีไหม บอกสีอ่ะมันใกล้เคียง แต่ว่าจะหาสีเดิมที่มันเป็นของบริษัทเลยยากเนี่ยทิปจับดูเดี๋ยวมันบวมขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่า อืม อืม อืม
มันบวม ไม้มันบวม
อืมฮึ
เนี่ยคือสภาพเราก็อยากให้ทุกท่านเห็นนะคะ ว่าการที่เราจะทำตู้ในแต่ละใบของตู้ลักษณะประเภทอย่างเงี้ยมียี่ห้อเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
มันต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
อืม อืมฮึ
เพราะว่าเราก็ต้องทำแบบใจเขาใจเรา
ดู ตกมาด้วยมั้งเนี่ย
อกเขาอกเรานะคะเราต้องระวัง
เออ นะฮะ คือจะอยู่ดีๆจะมาบอกเรื่องราคาเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางทีอาจจะต้องเห็นของก่อนมั่งหรืออะไรมั่งแล้วอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยผมบอกได้เลยนะขึ้นอยู่ที่ความพอใจของลูกค้า
ใช่ ใช่ ใช่
มันไม่ได้ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรแพงและถูกมันขึ้นอยู่กับที่ว่าสมมุติว่าลูกค้าคุยกับเจ๊กุ้งแล้วมันจบได้แค่ไหนมันก็คือมันก็จบแค่นั้น
ใช่
มันไม่ต้องมาแบบอุ้ยฉันว่ามันแพงอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะบางที
ใช่
ร้านอ่ะร้านที่มันไม่น่ากินอ่ะ เจ๊กุ้งเคยไปกินข้าวไหมร้านที่มันไม่น่ากินแต่มันเสือกอร่อยอ่ะ
ใช่
แต่ไอ้ร้านที่มันโหทำไมมันน่ากินยังวะ มันไม่อร่อย
ใช่
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยอันนี้ผมเขาก็เข้าข้างเจ๊กุ้งเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เป็นคนสื่อกลางก็คือเหมือนกับว่าคุณลองมาสัมผัสก่อน แล้วคุณค่อยตีความชอบไม่ชอบค่อยว่ากันเจ๊กุ้งไม่ได้บ่นอะไรอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็คือถามว่าเอาประโยชน์ของผู้บริโภค
ใช่ไหม อืม
นะคะเป็นสำคัญ
อืม
คืออันนี้เลยเนี่ยคือเป็นจุดยืนที่ชัดเจนของ
อืม
MC มาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม อืม
นะคะการขายในทางออนไลน์เนี่ย
อืม
คือลูกค้าไม่สามารถที่จะรู้หรอกว่าสินค้าเป็นยังไงคนขายนิสัยแบบไหนถูกไหม
อืม อืม อืม
ยกเว้นแต่ว่าเราจะนำเสนอแล้วเราก็บอกไปเลยว่าสไตล์ของเราเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม อืม อืม
เราก็พูดด้วยความซื่อสัตย์เนาะ
อืม
เราไม่ได้โกหกแล้วก็ร้านเราก็ตั้งอยู่ถาวร
อืม อืม10 ปีแล้วเป็น10
ที่นี่
ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
อ่าฮะแล้วก็
ก็จนกว่าตลาดมันจะเลิกอ่ะ
อันนี้คงไม่ต้องเปลี่ยนหน้ากากเพราะว่าหน้ากากเขายังสมบูรณ์อยู่
ใช่ก็ใช้หน้ากากเท่าเดิมเพราะว่า
อืม จะได้เหมือนเดิมมากที่สุด
ใช่มันจะคง
เนาะ
เดี๋ยวจะอาจจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า พอมันทำเสร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนตัวอย่างเป๊ะ
อืม อืม
เป๊ะเลย
อืมแต่ผมว่ามองว่าอันเนี้ยเขาก็โอ้โหตกมาเยอะนะเยอะยับเหมือนกันนะเนี่ยเออฮะ
ใช่ เขาก็คงจะรักเหมือนกันแหละไม่งั้นก็คงไม่คิดที่จะทำในราคาที่ร่วม
อ่าฮะ เออ
2,000
ร่วม2,000อันนี้คือพูดตรงๆเลย
ใช่ร่วม 2,000
คือ ไม่สนใจเลยใครจะว่าว่าแพงก็แพงใครจะว่าว่าไงก็ไม่ยังไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คิดว่าถ้ามันเป็นอะไรที่เป็นความสุขทางใจ
อ่า อ่า
แล้วก็พอใจ
อ่าฮะ
นะคะสบายใจ
อ่า
คุณอย่าไปเสียดายเพราะคุณอาจจะใช้ตู้ใบนี้ไปอีกจนกว่าอายุคุณ
อ่า อ่าฮะ อืม
ถูกปะ
อืม
อายุคุณเท่าไหร่ตู้ใบนี้อาจจะอยู่จนถึงอายุคุณหรือว่าเลยไปกว่านั้นก็ได้นะคะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ก็ขอให้คิดแบบนี้
อืม
นะคะก็ฝากเอาไว้
อืม
สำหรับคนที่ชอบเปรียบเทียบอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะเพราะงานฝีมือคนไทยเนี่ยคุณต้องให้การสนับสนุนต้องอุดหนุน
อืม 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 อืม
ต้องพยายามที่จะให้กำลังใจเขาไม่ใช่ว่ามาตัดทอนกำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา
อืม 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 คือบางทีก็ยอมรับว่าเอ้ยตู้ของเรามันอาจจะสวย สู้คนอื่นไม่ได้แต่เรามีสิ่งที่
เขาอาจจะ มีสิ่งที่มาทดแทน
ใช่อ่าฮะ
ถามว่าอะไรที่มาทดแทนอ้าวไม้เขาหนากว่า
อ่า อ่า
หรือว่าเขาพ่นสีได้สวยกว่าแต่คุณบอกว่าที่อื่นมันสวยกว่าเพราะว่า
อ่า อ่า ก็ไม่เป็นไร
ในสายตาของคุณแต่ในสายตาของคนอื่นเนี่ยเขาเห็นว่าไม้หนากว่าดีกว่า
เออ อืมฮึ
นะคะก็อันนี้มันอาจจะไปทดแทนกันแค่นั้นเองคุณอย่าไปคิดมาก
อืม อืมแล้ว
นะคะ ก็ยังไงช่วงนี้ก็ ครึ่งปีเข้าไปแล้ว
อ่า
จะครึ่งปีแล้วนะคะ
อ่าฮะ
ใครมีอะไรที่สงสัยก็
อ่า
ติดต่อได้นะคะโทรมานะคะก็
อ่าฮะ
เจ๊กุ้ง พร้อมให้คำปรึกษา
อ่า
แล้วก็พูดคุยกันดีกว่า
คุยกันดีกว่าใช่
นะคะเพราะว่าเราเปิดทุกวันใครอยากจะมาเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยนะคะร้านเปิดทุกวัน
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ มาดูที่ร้านก็ได้นะว่าทำไมถึงคิดเกือบพันกว่าบาทเนี่ยมันไม่ใช่แบบใช้มือตัดใช้ใช่
ร่วม 2,000 นะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
รวมส่งกลับไปด้วย
เออ
รวมค่าส่งกลับไปด้วยเนี่ยคิดร่วม
อ่าฮะ
2,000
เออเราก็ไม่ใช่แบบใช้อุปกรณ์กระจอกกระจอกในเนี้ยนะ
แค่เฉพาะแงะ ปกติลูกค้ายังแงะมาให้เราไง
เออ
จะแงะเป็นอุปกรณ์แล้วใส่กล่องมาเลยเรียบร้อยลำโพงจะแงะมาให้เรียบร้อยมันไม่เกิดความเสียหาย
โอ้โหนั้นยิ่งยับเข้าไปใหญ่เลย เออ เออ
อันนี้ความเสี่ยงของการแกะลำโพง
เออ ซึ่งบอกได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำให้เหมือนเดิมทุกอย่างเอาสภาพ
ใช่
99% นะครับ
นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ